สวัสดีครับเพื่อนๆก็อยู่กับผม Pon TripleP กันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนี่เลยฝูง Mitsubishi Xpander Cross ตัว Minor Change ที่ได้พาพรีวิวไปแล้วนะครับ ในงานเปิดตัว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูพรีวิวยังไงก็กดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนอีกทีนึง วันนี้เราได้รับเกียรติจากทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับ เชิญเรามาทดสอบกันถึงเชียงราย เพื่อจะได้ลองสมรรถนะของเจ้า Xpander Cross ใหม่นี้ครับ จะได้ลองทั้ง On-road แล้วก็ Off-road ด้วยนะ เอาละครับสำหรับภายนอกเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะอย่างที่บอกไปว่าพรีวิวไปแล้ว ภายนอกของเขาครับก็มีการปรับเปลี่ยน มากพอสมควรเลยนะ ตั้งแต่ตัวรูปทรงกระจังหน้าครับ เป็นแบบ Dynamic Shield ที่โดดเด่นเลยคือตัวไฟหน้าฮะที่ปรับใหม่ครับ มาเป็นแบบลักษณะแบบตัวทีนอนตรงนี้ กรอบไฟตัดหมอกตรงนี้ครับก็ออกแบบใหม่ ชิ้นกันชนหน้า ใหม่ แล้วก็ไอตัวชายสเกิร์ตล่างครับที่ออกแบบ มี 3 ช่องตรงนี้ครับ จะทำให้ตัวรถเนี่ยมัน look tough มากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ ต่อไปครับ ด้านข้างล้ออลลอยตัวนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยลายใหม่ด้วย เสร็จต่อมาครับไอตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยครับ ซุ้มโป่งล้อตรงนี้ก็ปรับใหม่ครับ คือขนาดมันจะแบบบางลงกว่าเดิมหน่อย และ ตัวนี้ครับจะเป็นสีเขียวที่ถือว่าเป็นสีไฮไลท์ของ Xpander Cross Minor Change ใหม่นี้นะครับเขาก็จะมีการตัดเป็น two-tone ทางด้านบนครับ เป็นหลังคาดำ ส่วนด้านท้ายฮะนี่ ไฟท้ายครับ แบบใหม่ครับ ลักษณะเป็นทีนอนหรือเรียกว่า เป็นทรงแบบค้อนก็ได้นะครับ และแน่นอนครับชายสเกิร์ตด้านล่างครับก็ปรับใหม่ให้รับกันกับ กันชน ทางด้านหน้าครับ และนี่ก็จะมี ลักษณะแบบที่เป็นกาดกันกระแทกด้านล่าง 3 ช่องเช่นเดียวกันครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ตอนเปิดตัวเนี่ยผมได้บอกไว้ว่า ไม่มีกุญแจ ตอนนี้เลยอยากจะ พามาดูตัวชุดหน้าจอมาตรวัดครับ ที่เขาได้มีการปรับเปลี่ยนมาใช้แบบจอ LCD ครับ เป็น Full Digital สีขนาด 8 นิ้ว และจะสามารถปรับเปลี่ยน interface ได้ครับ อย่างตอนเนี้ยกรอบด้านนอกมันจะเป็นในส่วนของตัววัดรอบเครื่องครับ และสามารถกดเปลี่ยนเพื่อให้แสดงผลเป็นความเร็วได้นะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นความเร็ว กับแสดงผลแบบรอบเครื่องยนต์และนอกจากนั้นจะสามารถแสดงผลในส่วนของระบบช่วยอย่าง AYC เพิ่มเข้ามาได้อีกด้วยนะครับ นี่ฮะ อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบว่าเซ็นเซอร์ของแต่ละล้อครับถ้าเกิด AYC ทำงานเนี่ยคือเงื่อนไขจากที่ผมได้บอกไปว่าผมลอง บนถนนเนี่ย คือช่วงล่างมันดีมากระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับคือ AYC เนี่ยแทบไม่ทำงานเลยเพราะ condition ของมันเนี่ยถ้าจะให้มันทำงานจริงเราเหมือนเราต้องแกล้งรถนะครับก็คืออาจจะต้องหัก steering ให้แบบเยอะๆเลยแล้วกดคันเร่งให้สุด ซึ่งการทำแบบนั้นบนท้องถนนมันก็ไม่น่ามีใครทำเพราะมันจะ อันตรายพอสมควรนะครับถ้าเกิดทำรูปแบบนั้น และตรงเนี้ยมันมีข้อดีก็คือว่าเนี่ยฮะเขาจะมีระดับทั้งหมด5ระดับ ไต่ขึ้นไปครับซึ่งเราจะสามารถดูแบบเรียลไทม์ตรงนี้ได้เลยและถ้าเกิดสมมุติเราขับอยู่เนี่ยระหว่างที่มันทำงานเนี่ยคือเราอาจจะมองถนนนะครับไม่ได้มองละสายตามามองที่ตัวหน้าปัด มันจะมีค้างระบบเอาไว้ครับอยู่ประมาณ5วินาทีให้เราสามารถดูได้นะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยระบบ AYC มันทำงานหรือเปล่าหรือทำงานสูงสุดที่ระดับไหนมันจะค้างเอาไว้และถ้าเกิดระดับ5แล้วเนี่ยมากไปกว่านั้นนะครับระบบ ASC เนี่ยก็คือจะเข้ามาช่วยตัดการทำงานและเพราะว่ามันเริ่มมากเกินไปแล้วนั่นเองดังนั้นครับ ตัว AYC เนี่ยถือว่าเป็นระบบที่เข้ามาช่วยทำให้เราสามารถเข้าโค้งได้อย่างมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหลักการของเขาคือเขาจะช่วยเข้ามาเบรกพวกตัว ล้อทางด้านในนะครับเพราะเวลาเราแบบ oversteer เนี่ยล้อมันจะหมุนไม่เท่ากันอันเนี้ยก็คือเข้ามาช่วยเบรกลงนั่นเองครับจะทำให้ตัวล้อเนี่ยครับหมุนได้เท่ากันแล้วก็เข้าโค้งได้ง่ายยิ่งขึ้นครับอาการ understeer ก็จะแบบไม่มีอะไรพวกนี้ฮะก็จะลดลง และก็เรื่องของตัวพวงมาลัยครับเป็นอีกจุดหนึ่งของภายในห้องโดยสารที่เขาได้มีการปรับเปลี่ยนครับก็คือนี่ ยกจากทรงของไททันแล้วก็ปาเจโร่เข้ามาใส่ครับผมซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์อย่างเดียวนะตัวการเซตมอเตอร์ฮะก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันคืนวงเลี้ยวได้ดีกว่าเดิมครับ ทำให้เราสามารถขับแบบเวลาโค้งต่อโค้งเนี่ยทำได้ดีแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้น และไม่เพียงเท่านั้นนะครับเบาะใน Xpander Cross ใหม่นี้มีการเพิ่มวัสดุ Heat Guard เข้ามาครับก็คือจะช่วยนะครับรักษาอุณหภูมิไม่ให้ตัวเบาะเนี่ยร้อนมากจนเกินไปเวลาที่เราจะต้องจอดแบบตากแดดเป็นเวลานานๆครับขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกแบบว่าร้อนก้นอันนี้อีกจุดหนึ่งครับที่อัปเกรดก็คือกระจกมองหลังฮะจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติครับอันนี้ดีงามมากเวลาที่เราจะต้องขับรถกลางคืนนะครับแล้วเจอแบบพวกชอบเปิดไฟสูงใส่อะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ถือว่าช่วยตัดแสงแล้วก็ทำให้เราแบบซอฟสายตาได้ดียิ่งขึ้นครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่ภายในรถ Xpander Cross Minor Change ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่แต่งหน้าทาปากเท่านั้นนะ สมรรถนะก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมด้วยครับ มีการอัปเกรดครับตัวช็อคอัพใหม่ฮะ ให้มีขนาดแกนใหญ่เท่ากับตัว Pajero Sport นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบ AYC ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย จะช่วยให้การเข้าโค้งเนี่ย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเดี๋ยว มาลองขับดูนะครับว่า Feeling มันจะแตกต่างจากเดิมดีขึ้นมากแค่ไหนครับ ตอนนี้ครับเบื้องต้นนะก็ได้ผ่านมาหลายโค้งแล้ว ผมมีความรู้สึกอย่างแรกเลยก็คือชื่นชอบตัวพวงมาลัยของเขานะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่ยกมาจากตัว Pajero เพียงอย่างเดียวครับ ก็คือมันมีการปรับเซตในส่วนของตัวมอเตอร์ใหม่ด้วยฮะทำให้เวลาที่เราแบบว่า เลี้ยวโค้งต่อโค้งเนี่ยครับ มันสามารถสาวพวงมาลัยได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น เพราะว่า คือพวงมาลัยอ่ะมันจะมีอาการคืนตัวมาได้ดีกว่าเดิมครับ ถ้าเป็นตัวเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันหน่วงและทำให้เราเนี่ยจะต้องออกแรงครับในการที่จะดึงพวงมาลัยกลับคืนวงเลี้ยว ทำให้มันจะดูแบบขาดช่วงขาดตอนไปสักหน่อยเวลาที่เราจะต้องเลี้ยวโค้งต่อเนื่องอ่ะอันนี้ก็คือทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับจุดแรกที่ผมสัมผัสคือเรื่องของตัวพวงมาลัย ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึง Singha Park แล้วฮะ กำลังจะไปทดสอบสมรรถนะทาง OffRoad ครับ ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นที่ชื่อ Cross นะฮะ ทาง Mitsubishi Motor จึงจัดให้เราได้ลองกันครับ และเมื่อกี้ที่ผมได้ test OnRoad เนี่ย ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่มีโค้ง หรืออะไรที่กว้างพอให้เราสามารถแบบใส่ได้เต็มเพื่อทดสอบตัว AYC นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราน่าจะได้มาลองระบบ AYC นี้ในทาง OffRoad กันครับว่ามันจะช่วยและทำงานได้เนียนแค่ไหนครับ เรามาเริ่มลงทางลูกรังกันแล้วครับ เดี๋ยว ลองขับดูตามรูทกันไปครับ เอาละครับ และตอนนี้เรามาที่ station การทดสอบระบบ TCL หรือ Traction Control นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงานของตัว Xpander Cross เนี่ย มันจะทำงานละเอียดได้ดีแค่ไหนกันครับ เอาละครับ ไป เอาละครับ station นี้เดี๋ยวเราได้ลองตัว AYC กันเต็มๆแล้วนะครับ ซึ่งที่จริงผมแอบลองไปแล้วก่อนหน้านี้ อันนี้ให้เข้าโค้งซ้ายครับที่ความเร็วประมาณ 40 แบบไม่ต้องยกคันเร่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะ ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ โอเค ประมาณ 40 ครับ แตะไปเลย โอเคครับผม ก็ช่วยนะเหมือนขึ้นมาอยู่ที่ระดับที่ 5 เลย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีอาการ under ออกมาก่อนแล้วนะ แล้วค่อยเข้ามาช่วยเอาช่วงท้ายๆนิดหนึ่งนะครับผม ครับผมก็จบแล้วกับการ test OffRoad นะครับที่ Singha Park ก็ต้องบอกเป็นอย่างนี้ครับว่าคือทางเนี่ยมันก็เป็นทางอารมณ์แบบลูกรังอะครับ มันไม่ได้แบบปีนป่ายอะไรที่หนักหน่วงมากหรือลุยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ตัวรถ Xpander Cross Clearance ของมันสูงครับ ระดับ 220 มิลลิเมตรจึงทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลาเราลุยอะไรพวกเนี้ยเราไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่าที่ความสูงระดับนี้เนี่ย สามารถที่จะ ปีนผ่านพวกแบบลูกระนาดเล็กไปได้เลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ถ้าเดี๋ยวผมจะ insert จากฟุตเข้าไปฮะว่า ช่วงที่แบบลงทางชันทางลูกรังเนี่ยก็แบบมีหลุมมีอะไรอยู่พอสมควร อันนี้ก็ยังสามารถไปได้แบบไม่ยากลำบากครับสำหรับทางอุปสรรคที่ต้องเรียกว่าไม่ได้ทุละกันดารจนแบบปีนป่ายต้องแบบรถ 4 wheel ขนาดนั้นนะครับ Xpander Cross นี้สามารถไปได้อย่างสบาย แล้วก็ตัวระบบ traction control ที่ได้ทดสอบใน station ผมรู้สึกว่า คือเอาจริงผมก็เป็นคนขับ OffRoad ไม่เก่งนะ หรืออะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ลายไม่อะไรเลยก็เมื่อกี้ครับทำตามที่instructor บอกว่าให้ค่อยๆไต่ขึ้นไป แล้วก็จอดคาอยู่บนทางลาดชันครับ ซึ่งพื้นมันจะไต่ระดับไม่เท่ากัน แล้วก็มีทรายอะไรเงี้ยให้เราแบบค่อยๆ กดคันเร่งออกไปเองแบบไม่ต้องไปดูลงดูลายอะไรมันมากครับ คือตัวรถมันก็จะมาตัดส่งกำลังและ ส่งรถครับให้ไปทางด้านหน้าได้อย่าง smooth ที่สุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็ง่ายดีอะไม่ต้องมาแบบเฮ้ยต้องหักซ้ายหักขวาตรงนี้ล้อคู่นี้ฟรีอะไรหรือเปล่ามันสามารถแบบตัดส่งกำลังแล้วก็พาตัวรถ ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีความรู้ เรื่องการขับออฟโรดมากอย่างผมเนี่ยก็แค่แบบเติมคันเร่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้เองครับจากเมื่อกี้และสุดท้ายเลยก็คือการทดสอบตัว AYC ฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าตัวรถมันยังมีแบบปล่อยให้ อาการ understeer ออกมาอยู่ก่อนนะครับแล้วเหมือนว่าระบบ AYC เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจมันจะมีแกนเซ็นเซอร์ของมันนะครับหลายส่วนคือแบบถ้าสมมติมันถึงจุดที่เซ็นเซอร์มันบอกทำงานแล้วเนี่ยมันถึงค่อยเข้ามาตัดเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันอาจจะต้องประมาณว่าเราต้องใส่โค้งเข้าไปหนัก หน่วงประมาณหนึ่งแล้วก็คันเร่งต้องจุ่มแช่ไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนความรู้สึกผมนะถ้าเราขับแบบปกติเรารู้ racing line หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็จะต้องเปิดไลน์แล้วไม่แบบหักกระชั้นอย่างเงี้ยมันอาจจะ ไม่ออกอะครับระบบพวกเนี้ยซึ่งผมเลยมองว่าเหมือนเราอาจจะต้องจงใจแกล้งรถมันสักนิดนึงแบบยัดคันเร่งเข้าไปจนดูจะเกิน limit อะไรพวกเนี้ยให้มันดูจะ under ก่อนแล้วมันค่อยเข้ามาช่วยนิดๆซึ่งผมมองว่ามันก็ละเอียดอยู่แหละแต่ว่าการทำงานของมันผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับการไปใช้ในทางแบบลื่นจริงๆอย่างพวกหน้าฝนหรือพื้นผิวที่เปียกน่าจะเห็นผลหรืออะไรพวกนี้ได้ดีกว่านะครับผมจบลงแล้วครับกับการขับทดสอบ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ในวันนี้นะครับทั้งในส่วนของทาง OnRoad แล้วก็ได้ลอง OffRoad ย่อมๆครับซึ่งเราได้ทดสอบสมรรถนะของระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับอย่างตัว AYC ด้วยจุดนี้ครับผมมองว่า มัน ยังอาจจะมากเกินไปนะครับสำหรับการใช้งานบนถนนเมืองไทยที่เรียกว่าเป็นพื้นทางแห้งหรือแม้กระทั่งอย่างออฟโรดเมื่อกี้ที่ได้ไปลองทดสอบครับผมรู้สึกว่าเรายังต้องแบบจงใจแกล้งตัวรถมันครับเพราะอันนี้ผมต้องชมจริงๆว่าช่วงล่างของ Xpander Cross เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องสมรรถนะการยึดเกาะ ดังนั้นเนี่ย ระบบ AYC ที่เขาพัฒนากับการใช้งานบนหิมะซึ่งบ้านเรามันไม่มีครับมันอาจจะต้องไปรอทดสอบตอนที่พื้นเปียกพื้นลื่นอย่างช่วงเวลาหน้าฝนนะครับทำให้ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้งานมันอย่างเต็มที่เท่าที่ควรเพราะผมได้ลองเหมือนแกล้งตัวรถครับหักเลี้ยวเกือบจะสุดวงเลี้ยวนะครับแล้วก็กดคันเร่งใส่เงี้ยซึ่งเราต้องเรียนตามตรงว่า คนปกติก็คงไม่ทำกันนะครับในแบบนี้เพราะมันอันตรายแต่อันนั้นก็คือในรูปแบบสนามทดสอบและจงใจเพื่อให้ระบบขึ้นมาครับผมพบว่ายังไงก็ตามครับตัวรถเขาอ่ะยังมีอาการปล่อยให้ understeer ออกมาก่อนนิดนึงนะครับแล้วถึงช่วงปลายๆเนี่ยมันถึงค่อยๆเริ่มจะตัดเบรกวงล้อทางด้านในอันนี้คือจุดที่ผมรู้สึกนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าระบบ AYC สำคัญมากไหมกับการใช้งานบนถนนเมืองไทยส่วนตัวผมมองว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับในส่วนของระบบตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาแต่จุดที่น่าประทับใจก็คือเรื่องการอัปเกรดช่วงล่างทางด้านหลังนั่นเองครับที่ใช้ ตัวช็อคอัพที่มีขนาดแกนใหญ่เท่ากับตัว Pajero Sport ครับ จุดเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีงามครับ ตามที่ได้บอกไปคือถามว่ามันนิ่มนุ่มนวลขนาดนั้นไหมมันก็ไม่เชิงนะครับ แต่เรื่องประสิทธิภาพในการยึดเกาะรถอะผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีในเบอร์ต้นๆ ของรถ segment ในคลาสนี้แล้วครับสำหรับตัว Xpander Cross นอกเหนือจากนั้นฮะเรื่องของเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร MIVEC ผมได้ลองนั่งกัน 4 คนนะครับ แล้วก็ขึ้นแบบทางชันแบบลาดชันมากๆเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าจะเอาความกระฉับกระเฉงเนี่ย กับใน range ราคานี้หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยประมาณ 900,000 กว่า คุณอาจจะได้เครื่องยนต์บล็อกที่ใหญ่กว่า ซึ่งก็จริงครับ แต่ว่าความอเนกประสงค์ของ 7 ที่นั่งกับเรื่องของออปชันภายในเนี่ยแล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาแบบเนี้ยคือผมมองว่า Xpander Cross เนี่ยก็จะดูตอบโจทย์มากกว่า ดังนั้นครับผู้ที่มองรถตรงเนี้ยก็อาจจะต้องเข้าใจด้วยนะครับในส่วนเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ ซึ่งถ้าใช้งานทางราบปกติผมว่าไม่มีปัญหาเลย แต่พอมาใช้ไต่ทางชันเนี่ยครับอาจจะเป็นข้อสังเกตอยู่สักนิดหนึ่งครับ ถ้าเราจะต้องโหลดหนักๆ แล้วก็ตัวจุดที่ไม่ชอบอีกนิดหนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องของการเซตแป้นเบรกของเขาที่ทำหน้าที่ได้แบบคือมันนิ่มนวลนะครับ แต่ว่าระยะฟรีมันเยอะทำให้เราต้องกดน้ำหนักลงไปช่วงแรกครับ ลงไปลึกมากแล้วจนถึงช่วงก๊อกท้ายๆครับ มันจะแบบต้องลงแบบปึกเดียวเลยอย่างเงี้ยครับถึงจะอยู่เวลาที่ผมลงทางลาดชันนะครับ ตอนขาลงเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้เกียร์ L แล้วนะ ยังเหมือนจะไหลไปอาจจะจูบตูดรถข้างหน้าอยู่ครับ อันเนี้ยทำให้เรายังต้องใช้น้ำหนักเบรกที่มากอยู่นั่นเองครับ นอกนั้นเรื่อง Handling ที่เขาปรับปรุงเพิ่มเติมมาถือว่า ทำได้ดีงามจริงๆครับ เพราะว่า steering เนี่ยคือเวลาเราเลี้ยวโค้งต่อโค้งครับ การที่วงเลี้ยวมันคืนกลับมาทำให้เราขับรถได้สนุกขึ้น มั่นใจขึ้นไม่ต้องมาออกแรงดึง เพื่อสาววงเลี้ยวพวงมาลัยคืนกลับมากนักนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วกันครับสำหรับคนที่มองหารถแนว SUV MPV 7 ที่นั่งไซส์ประมาณนี้ที่เรื่องหน้าตาผมให้เขายืนหนึ่งในคลาสนี้เลยแล้วกันในเรื่องของความ look tough นะครับ แล้วก็ออปชันก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรแต่เรื่องกำลังเครื่องยนต์อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้แล้วกันครับ ก็ขอกล่าวสรุปไว้เพียงเท่านี้ครับ กับค่าตัวที่เขาปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 7,000 บาท อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ เพราะถ้าเทียบกับรถคู่แข่งแบรนด์อื่นหรือ segment เดียวกันเนี่ยครับคือเขาเพิ่มมาเยอะมากทีเดียวนะครับ อันนี้ 7,000 บาทแค่ไฟหน้าอย่างเดียวหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่ได้แล้วครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าสนใจทีเดียว ก็สุดท้ายนี้ฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ยังไงก็ ฝากติดตามที่ Channel Pon TripleP ของผมนี้ไว้ด้วยฮะ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ